สวัสดีท่านผู้ชม แต่แล้วเวลาอันสมควรก็มาถึงแล้วนะพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาที่จะต้อง ทำรถไถ ตามที่ผมตั้งใจไว้ ส่วนหมาก็นอนตากแดดอยู่ลง ลง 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 หนูนอนแล้วกะ โอ้นอนต่อนอนต่อไม่มีอะไร ตอนแรกว่าจะเก็บเต็นท์นะท่านพอดีว่ามันยังไม่แห้งนะท่านมันโดนหมอกลงแล้วก็ เปียกชุ่มเลย เอาเราก็มาทำตรงนี้ต่อนะท่าน รถไถ นะครับทำรถไถนะรถไถอยู่โน่นนะท่าน โน่นรถไถอยู่ตรงโน้นนะฮะ <coughs> ก่อนที่จะทำรถไถต้องมารื้อคันนี้ก่อนนะท่านรื้อเอาแต่ส่วนที่เราอยากได้นะ ก็คือส่วนหัวนะท่าน ส่วนลำหัว รื้อ โชคดีมากเลยรถคันนี้มันสตาร์ทไม่ติดไม่งั้นนี่ก็คงจะไม่ได้ทำ ก็คงจะเอาไว้ขี่ มารื้อกันทุกท่าน <coughs> วันนี้ผมจะทำรถไถได้พี่น้องเอ้ย <coughs> พวกอะไรอะไรต่างๆนี่สามารถเอาไปใช้กับคันนั้นได้นะมันเป็นรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะถอดเอากรองของมันเนี่ยไปใส่คันนั้นนะท่านเพราะคันนั้นมันไม่มีกรอง เอาน็อตไว้เหมือนเดิมดีกว่าเผื่อ มันจะหลงเดี๋ยวมันใช้เดี๋ยวมันหาน็อตของมันไม่เจอ ข้างล่างถอดไม่ได้ทุกท่าน โอ้ข้างล่างถอดยากเลย ข้างล่างถอดไม่ได้ก็คงจะต้องได้ตัดนะทุกท่าน นะ ทำการตัด ตรงไหนถอดไม่ได้ตัด เอาจริงนะพี่น้องเอ้ยวันนี้ วันนี้เอาจริง ทำรถไถนะท่านวันนี้คงจะไม่ได้ประกอบร่างหรอกคงจะได้แค่รื้อไอ้ตัวนี้นะท่าน ยังไม่ได้ไปซื้อน็อตเบอร์ 21เลย ว่ารถไถคันนั้นรู้สึกว่า ล้อมันน็อตหายไป 3-4 ตัว อะไรมันก็เก็บไว้ขายได้นะท่าน พวกเครื่องพวกอะไรมันเนี่ยผมก็เก็บเอาไว้ เอาเครื่องมันเห็นเพิ่นบอกว่าเครื่องมันไม่ได้เป็นอะไรแค่ อะไรนะ ก้านมันติดอะไรสักอย่างนี่แหละให้เขาไปเคาะหน่อยก็ใช้งานได้แล้วเพิ่นบอก นะไม่ได้ซ่อมอะไรมากมายให้เขาไปเคาะหน่อย ก็ใช้งานได้เดี๋ยวเครื่องอันนี้เนี่ย อาจจะเก็บเอาไว้นะท่านอาจจะเก็บเอาไว้ใช้ เผื่อซ่อมแล้วมันไม่แพงอาจจะซ่อมแค่ 200-300 อย่างเงี้ยก็ซ่อมเก็บเอาไว้เปลี่ยนเครื่องที่มันเสียถ้าคันซาเล้งเสียเราก็เอาเครื่องนี้ไปเปลี่ยนเลย อาจจะเป็นอย่างนั้นไป มันเคาะออกได้ไหม อันนี้ก็บางโคนมันไม่เอานะท่าน เพราะว่าถ้าผมใส่รถไถแล้วผมจะทำบังโคลนขึ้นมาใหม่อันนี้มันแตกแล้วบังโคลนมัน โอ้เอาออกอย่างไรนี่ โชคมันนิ่มอยู่นะท่านนี่เห็นไหม โชคมันโอเคเลย เป็นโชคเดิมๆจากโรงงาน โชคใช้ได้เลย จะทำการถอดออกทั้งหมดเลยนะท่าน เรื่องรื้อไม่ต้องห่วงถนัด ทุกคนอยู่แล้วถ้ารื้อนี่เพราะว่าทุกคนหลายๆคนถนัด นี่ประกอบน็อตเอาไว้เหมือนเดิมก่อน เผื่อมันต้องได้ใช้น็อต เดี๋ยวมันจะไม่มีน็อต <coughs> เรื่องรื้อ ถนัดนะท่าน <laughs> เบากุญแจไม่เอา สวิกสวิกไม่เอา <coughs> เรื่องรื้อไม่ต้องห่วงทุกท่าน ได้อยู่แล้ว คืองานถนัด ถ้าพูดถึงเรื่องรื้อ ถอดแบบชนิดที่แบบให้มันใช้งานได้อยู่นะทุกท่าน ไอ้พวกสายไฟพวก สวิตช์ไฟอะไรต่างๆนี่ เผื่อจะเอาไปใช้อีก แฮนด์มัน ยังโอเคอยู่เนาะแฮนด์นี่ แฮนด์นี่ถอดแต่ตัวนี้มันออก ถอดพวกสวิตช์มันออก โอ้ผมรู้แล้วแฮนด์ เอาไปเปลี่ยนกับคันนู้น คันนู้นแฮนด์มันไม่ดี โอเคแล้วทุกท่าน เอาสวิตช์ เอาอะไรต่างๆไปเปลี่ยนกับคันนู้นดีกว่า <coughs> มีแต่มีอะไรยังอยู่ ไฟหน้า ชุดแฮนด์เอาคันนู้นเปลี่ยนคันนู้นไป สายคันเร่งขาด ชุดสายคันเร่ง ไอ้พวกสวิตช์ไฟของมันเนี่ย มันยังใช้ได้อยู่นะทุกท่าน เอาไปใส่คันนู้น สวิตช์ไฟ ใช้งานได้อยู่ เอาไว้ใส่กับฝั่งคันนู้น เพราะว่าคันนู้นไอ้คันเร่งมันเสีย เดี๋ยวเราเอาคันเร่งคันนี้ไปใส่ ชุดเบรกหน้ายังอยู่ เก็บเบรกหน้าไว้ นี่อะไรนี่ นี่สายคันเร่งบ่ อ๋อ นี่สายโช้ค สายโช้คยังใช้ได้อยู่ไหม โอ้ สายโช้คยังใช้ได้อยู่ สายโช้คยังโอเคอยู่เฮ้ย เดี๋ยวเอาสายโช้คเอาไว้ ใส่กุญแจ เราไม่ได้ใช้แล้ว ถอดออก ได้หรือเปล่า ไม่ได้ตัด ถอดไอ้ เบ้ากุญแจมันออกนะท่าน ให้มันเหลือโครงมันน้อยที่สุด ไอตัวใส่กำเบรกมันเอาไว้ เผื่อจะใส่เบรกอีก โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวรื้อต่อไปเรื่อยๆนะ ฝาก